กำถ้าไผ่มีที่นักนะครับยังสามารถที่จะปลูกพืชอายุร้อยวันได้ก็โอเค แต่ถ้า ที่ปลูกครั้งเดียวกินตลอดคือจำพวกไผ่ ไผ่กิมซุงไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งนี่เขียมนะครับ เขียมแล้วก็มันออกตลอดทั้งปีแล้วกินไม่มีกรดยูริก กินแล้วบาดเจ็บหัวเข่าเอาต่ำส้มได้
หน่ออะไรหน่อหวาน
หน่อหวานเพชรน้ำผึ้งฮะ
หน่อหวานเพชรน้ำผึ้ง
อ่าผมมีคนที่จะซื้อขายนะอยู่อยู่เมืองแป้นี่ไหน แต่ก่อนก็ส่งของผมต้นละร้อย นะ ตอนนั้นคือบังเอิญเปิ่นผ่านผมก็เอาเอาผมไปซิปฮือผมไปซิปต้น ตอนนี้ผมย้ายบ้าน เริ่มได้สักต้น
<laughs>
อ่าทำไมผมรักลำปาง ผมเป็นคนลำปาง เป็นคนเจ้าหอมครับ
อ้าว บ้านอย่างไร
<laughs> มันแป้นฮะ
อ๋อคนบ้านแป้นเหรอ
ครับคนละแป้น
<laughs>
อ่าก็เลยอ่าผูกพันกับลำปางเนาะดังนั้นก็ยังไงก็ขอรับใช้บ้านเกิดนะผมไปอยู่ลำพูนได้สามสิบหกปี อยู่เชียงไปแจ้งได้สามสี่ปีละ นะครับ ก็เลยก็ยังผูกพันกับบ้านเฮาอยู่มีความรู้ความอย่างเดิมนะครับ ก็มาปะกับที่จริงก็ เริ่มรู้จักคือในนามของวิสาหกิจชุมชนก่อน นะครับวิสาหกิจชุมชนผมก็ ในเมื่อเป็นประธานก็ต้อง ไปจักเอาวิสาหกิจชุมชนไข่เชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาตากเถิน ไปโม้เลย มีประมาณสองสามร้อย สามร้อยไปในวิสาหกิจชุมชน ก่อนดำเนินการก็อันอย่างทุกอย่างผ่านวิสาหกิจชุมชนหมด นะครับตอนท้ายของโครงการผมเขียนไว้น้อยว่าการดำเนินงานต้องเป็นต้องต้องเป็นสมาคมเนอกมันจะได้จะได้มี หลักการในการบริหารจัดการ นะครับ มีประธานมีรองประธานต่างๆหรือในที่เจ็ดคนที่ที่ผมบอกว่า ในแต่ละสายนั้น เขาเจาะฮือเจาะฮือติดปั๊มฮือโผล่เฉพาะหน้าดินนะครับส่วนท่านจะเอาไหลไปตั้งใดทำไมอย่างนั้นน่ะเป็นเรื่องของท่าน ถ้าท่านบอกว่าโอ้ของผมไกลไปกิโลนึง ถ้าจะเข้าร่วมโครงการก็ได้ แต่ท่านต้องออกค่าใช้จ่ายในการเดินท่อคนเดียวนะ ใช่ไหมครับถึงท่านเข้าร่วมโครงการได้ นะครับท่านจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะไม่จำเป็นจะต้องอยู่แวดแวดอะไรก็ได้ นะครับต่อไปที่บ้านก็ได้หมดนะขอมีที่ และรวมกลุ่มกันอย่างเป็นหลักเป็นฐาน เนาะมีประธานมีรองประธานมีเหรัญญิกมีปฏิคม มีอะไรต่างๆในครบเจ็ดคนนะครับในการบริหารจัดการของแต่ละกลุ่มแข่งกันด้วยนะ แข่งกันตัวนะ โอ้กลุ่มเนี่ยมีขายได้แล้วโอ้มีเงินเก็บอย่าเห็นไหม มีเก็บ
เรียกเรียกเรียกมีชื่อเรียกไหมกลุ่มเนี้ย
อ่า
กลุ่มกลุ่มอะไร
มีรหัสไหม
มีชื่อเรียกไหม
อ๋อ เกษตรอินทรีย์ปลอดภัยต้านภัยโควิด เนี่ย
ในโครงการ
อันนี้โครงการ
แต่ทุกแต่กลุ่มอ่ะ
เดี๋ยว อ๋อกลุ่มนั้นแล้วแล้วใครมันกะ
ตั้งคนเดียวเลย
ตั้ง
อ่าตั้งคนเดียวกะกลุ่มใครกลุ่มมันกะ
กลุ่มกลุ่มตั้งตามสายพันธุ์ของผัก
ตั้งกูมาเองก่อน
ก็ได้ ก็ได้ อ่ากลุ่มข้าวตอง
อืม
กลุ่มฟ้าทลายโจรนะกลุ่มโนไผ่หวานเนี่ยกลุ่มผักบุ้งอย่า เหรอ
ที่ที่เห็นที่ว่าปั๊มน้ำนี่ ถ้าว่ามาเอาตีดูดสายทีเดียวนี่จะส่งไปทั่วเลยครับ ทั่วที่พื้นที่
ได้ครับหมายถึงว่าผม
ความแรงของน้ำอะครับมันจะพอรับได้หรอ
ตารางสองร้อยสองร้อยไร่เนี่ย
สองร้อยไร่
ของเราถึงก็ครับรวมสองร้อยได้ก็ครับ
อ่าประมาณสองร้อยไร่เนี่ยถึงไหมครับ
มีมีอยู่
อ่าเนี่ยสองร้อยไร่เนี่ยถึงได้
มีแต่น้ำ
เขาเขาไก่อะ
หมดเลยเพราะว่า
แต่ตัวที่ที่ปั๊มนี่เวลายิง เวลาปั๊มเราส่งตรงดีกว่ามีแท่งเก็บไว้ครับ
สั่งตรงเลยครับ
ยิงตรงเลยครับ
ครับผม
แท่งก็เราทำคนเดียว
แทงกับ สุดแล้วแต่ความสามารถ
อ่าเขาเอา
ไป
อ่
ของมัน
ไปไปบริหาร
า
จะเอาขึ้นไปตั้งแต่
จัดการเอง
อ่าก็นั่นแหละคือคือเราต้องมาตกลงกันว่า
เขาก็ไหวกับ
ผมบอกว่าอ่าโครงการนะ
ไว้กับ
อ่าสูบน้ำให้พ้นผิวดินแค่นั้นจบ
โอเค
นอกนั้นท่านจะไปทำอะไรต่อ
เขาขึ้นแท่งกับ
ท่านจะมีแท้งท่านจะมีอะไร
ถ้าถ้ายัง
มาจัดการของท่าน
ยก ยกอะถ้ายังของเขานี่คนต้องตั้งปั๊มดีบ่อสายอยู่อ่ะเรา